สวัสดีครับ นี่คือรายการ TopReviewGamer โอ๊ยเจ็บ วันนี้ก็จะมาสอน วิธีการสร้างอะไรวะ สร้างประตูกลนะ สร้างประตูกล10ชั้นตามที่ สัญญากันไว้นะครับ มันก็จะทำนานนิดนึง นะฮะ ก็นาน นั้นก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ บองละจนบองละจนบองละจน เตรียม เครื่องมือตามเคยนะฮะ ผมก็จะขอ เอา หินทรายก็แล้วกัน นี้ เอาเป็นที่เหยียบ ฮะ เอาเป็นที่เหยียบ เลสโตนอยู่ไหน ล่าง อะไรอีก พิซซึนสโตน เสร็จ ก็ทำการ1 2 1 2เสร็จแล้วก็วางนี้ เอา ไม่ต้อง เอ้ยผิด ก็คือว่ามันจะกระโดดมานะรีบปรับเกมโหมดฮะ โป๊ะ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  โป๊ะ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  โป๊ะโป๊ะโป๊ะ แปะ ออกไป โป๊ะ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  เฮือ แปะ อ่ะ แปะไว้แปะแปะอ่ะ แปะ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  แปะ อ่ะเริ่ม โป๊ะ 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 กดตรงนี้ออก ปุ๊บ อ่ะ เอาทำไมอ่ะอ๋อ ตรงนี้ เขาก็ นี่ อีกนิดนึง นี่ ปิดด้วยอันนี้ ปิดปิดปิดปกปก ปิดปิดปิดปก ปกปก แล้วก็ ต่อไปทำชั้นต่อไปเลย ดูนะครับ นี่ วางไป ปิดออก อะไรหรอแม่ เดี๋ยวมานะครับ กลับแล้ว มันก็เอา งานสำคัญ ผมก็เป็นคนเกลียดสเมลสุดๆเลยฮะเวลาแม่งมาเหยียบ เวลาแม่งมาเหยียบสวิตช์นะฮะ แล้วตอนนี้เพื่อนก็มาเรียกแล้วฮะ จะมาเรียกทำไมฟ้า เดี๋ยว กำลังทำประตูกลกำลังทำประตูกล50ชั้นอยู่โว้ย ทำประตูกล50ชั้นก่อน เดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปเว้ย
นั่นก็4 5เอา นี่สุดยอด สุดยอด นี่ นี่อ่ะ โปะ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  โปะโปะอ่ะเรียบร้อย แปะ แปะ แปะแปะแปะ แปะ แปะ แปะแปะ โปะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 อ่ะ แปะแปะ เฮ้ยลืม โปะโปะ โปะ โปะโปะ โปะ กี่ชั้นแล้ววะ1 2 3 4 5 6 7 7แล้ว เร็วมากเลย 8 9เฮ้ยจะเหยียบทำไมนักวะ แปะแปะแปะ 9 10แล้ว 10เฮ้ยเมื่อกี้มันกด อ่ะว่าเชียวว่าต้องกด 10เอาเป็นว่าแถมให้อีกชั้นหนึ่งก็แล้วกัน อ่ะแถมให้เป็น11ชั้นเลย11ชั้น11ชั้นแล้ว เราก็จะมาทดลองดูว่าใช้ได้หรือไม่ นี่ใช้ได้ อ่ะงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ จบ